โรคกิเลสนี่ต้อง รักษาด้วยธรรมโอสถ กิเลสทั้งหลายทั้งปวง เป็นโรค ในทางจิตใจ ความโลภความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยา ความยินดีความยินร้าย นี่เรียกว่าเป็นโรค ในทางจิตใจก็คือโรคกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นยารักษา โรคกิเลส ก็คือธรรมะ เรียกว่าธรรมโอสถ สติปัญญา สัมมาทิฏฐิ นั่นแหละคือยาที่สำคัญ สำหรับรักษาโรค ในทางจิตใจ โรคกิเลส ให้มีสติปัญญา มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ผู้ที่ไม่มีโรคหมดโรคในทางจิตใจก็คือพระอรหันต์ จิตใจเปี่ยมอยู่ด้วยสติปัญญา จิตใจอิสรภาพเสรีภาพ ไม่มีความทุกข์ ฉะนั้นปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าเป็นคนป่วย ป่วยในที่นี้ก็คือ ป่วยในทางจิตใจ ถ้าหากว่ายังเกิดกิเลส ยังยินดี ยังยินร้าย ยังโกรธ ยังน้อยใจ ยังอิจฉาริษยา นั่นเลยเรียกว่าเป็นคนป่วย ยังมีความทุกข์ ยังมีความเครียดชื่อว่า ยังเป็นคนป่วย ฉะนั้นต้องรักษาต้อง กินยา ก็คือธรรมโอสถ โดยเฉพาะสติปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ ชำระ ฆ่าโรค ล้างโรค ในทางจิตใจ และจิตใจก็จะสะอาด จิตใจก็สว่าง สงบ อิสรภาพเสรีภาพ เรียกว่าหายจากโรค พระอรหันต์คือผู้ที่ไม่มีโรค ด้วยประการทั้งปวง